ตอนนี้พี่ตุ่นขับอยู่บนถนนกาญจนาภิเษก อยู่ในช่องทางหลักนะครับแล้วก็เป็นฝั่งขาเข้าเมือง นะครับก็ จากอาทิตย์ที่แล้วนะครับที่เราฝึกกัน เข้าวงเวียนใหญ่โอเคพี่ปล่อยเบรกครับเร่งต่อได้เลยนะครับมาในครั้งนี้ นะครับก็ได้ฝึกทักษะในการใช้ความเร็วมากขึ้นนะครับพี่ระวังรถคันขาวตามมานะพี่เบรกนิดนึง โอเคปล่อยเบรกแล้วเร่งต่อเลยดีมากครับ บนถนนกาญจนาภิเษกเนี่ยนะครับระวังรถกระบะตัดนะโอเคปล่อยเบรกแล้วก็เร่งเลยเบรกได้นิดเดียวนะครับเพราะว่าถ้าเบรกมากเกินไปทั้งที่ไม่จำเป็นที่ต้องเบรกมากเนี่ย ถ้าเบรกมากเกินไประวังอะไรหรอครับ
รถชนข้างหลัง
รถข้างหลังก็อาจจะชนพี่ได้เนาะ ดันเบรกก่อนนิดนึงไม่พอเราค่อยเติมไม่จำเป็นที่ต้องเบรกและต้อง มากๆทุกครั้งหรือจำเป็นต้องหยุดทุกครั้งไม่จำเป็น นะครับเบรกแค่ชะลอก่อนไม่พอเราเติมได้ พอปลอดภัยปุ๊บแล้วก็ ตวัดไปกดคันเร่งต่อได้เหมือนเดิมเลย มีป้ายบอกว่า เลนซ้ายความเร็ว80เลนกลางความเร็ว101เลนขวาความเร็ว101แต่ไม่เกิน120เนาะ แต่ตอนนี้พี่ก็ขับอยู่ที่80กว่านะ80กว่าถึง100อยู่เลนกลางได้ นะครับแต่ถ้าต่ำกว่า80ควรจะอยู่เลนไหนครับพี่
เลนซ้าย
เลนซ้ายสุดถูกต้องนะครับเพราะว่า มี ความเร็วกำหนดไว้แล้วว่าแต่ละช่องทางจราจร ควรจะใช้ความเร็วประมาณไหนนะพี่นะ แต่โดยรวมๆแล้วก็คือไม่ให้ช้ามากถ้าเราต้องการที่จะขับ อยู่บนถนนที่เรากำลังขับอยู่นี่คือ ช่องของเส้นทางหลักแต่ถ้าอยากจะ ขับช้าหรือไม่ได้รีบอะไรนะครับก็ต้องอยู่ ด้านนอกด้านนอกคือด้านซ้ายเขาเรียกว่าเส้นทางคู่ขนาน ลองรถกระบะเบรกนะพี่เบรกนิดนึงก่อน ถ้าเห็นไฟท้ายสีแดงของรถข้างหน้าติดนะอันดับแรกเลยเท้าขวาที่พี่กดคันเร่งพี่ต้องยกจากคันเร่งก่อน แต่อาจจะยังไม่ต้องมาวางไว้ที่เบรก ถ้าเห็นไฟท้ายคันหน้า แดงขึ้นมานั่นแสดงว่าคันหน้าเขาเหยียบเบรกเท้าขวาพี่ต้องยกจากคันเร่งก่อนแต่ถ้ายกแล้วยังเร็วอยู่เท้าขวาต้องตวัดมาไว้ที่ อะไรพี่เบรก
เลย
แล้วก็กดเบรกนิดนึงก่อนไม่พอแล้วก็กดเบรกเพิ่ม พอปลอดภัยปุ๊บก็ตวัดจาก ที่เรากดเบรกเท้าขวาก็ตวัดไปกดคันเร่งได้เลยถูกต้องนะครับจะมีจังหวะสัมพันธ์กันแบบนี้
กดคันเร่ง
นะพี่นะ
โอ้ยวันนี้ขับเยอะมากเลยนะ
แต่วันนี้ขับเยอะไหม
เยอะ
โอ้วันนี้ขับมาร่วม 50-60 กิโลแล้ว
ขับ 100 โลอ่ะ
<laughs> ขับไป100 โลเลยใช่ไหมทางนี้นี่กำลังขับกลับนะก่อนหน้านี้เราขับไปใช่ไหมขับออกถนนกาญจนาภิเษกขับไปถึงเกือบจะถึงบางใหญ่เลยเมื่อกี้เนี่ย
ใช่
นะครับ ปล่อยเบรก แล้วก็เร่งคันเร่งต่อได้